เล่าสู่กันฟัง บายตะ Kong Bongตื้นครับถ้า เป็นเพียงการเล่าเพื่อกรณีศึกษาแด่คนรุ่นหลังเท่านั้นนะขอรับ เท่านั้นนะขอรับ หลวงพ่อแดงเจอผีหัวขาด หลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีครับ ซึ่งสมัยนั้นหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐนี่ ท่านชื่อเสียงโด่งดัง สมาธิแก่กล้า เครื่องรางของขลังของท่านนี่ใครได้ไปถือว่าเป็นบุญละครับ เรื่องราวที่ตะ Kong Bongตื้นจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ ก็ได้เคล้าโครงมาจากนิตยสารโลกอาริยะ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงละครับ เสือแป้นฉายแห่งลุ่มน้ำแม่กลองมีชื่อเสียงโด่งดังมากเกี่ยวกับเรื่องของการปล้นสะดมอาละวาดกับคนแถวแถวดำเนินสะดวกแม่กลองราชบุรีแล้วก็แถวแถวนั้น เหตุที่แกโด่งดังเพราะแกฟันไม่เข้ายิงไม่ออกหนังเหนียวว่างั้นเถอะท่านผู้ฟัง เสือแป้นฉายที่หนังเหนียวเพราะแกเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อห้องวัดช่องลมราชบุรีนี่แหละ มันได้ของดีเพราะหลวงพ่อห้องท่านสักยันโมคคลานะให้มัน ก็เลยทำให้มันหนังเหนียว ฟันไม่เข้ายิงไม่ออก แต่แทนที่มันจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในทางที่ดี กลับไปจี้ปล้นผู้คน เพราะถือว่าตัวเองหนังเหนียวไม่กลัวใคร อยากได้เงินใช้กับปล้นเอา ฆ่าคนทุกคนที่ขวางหน้า ทางราชการก็ส่งมือปราบระดับพระการมาหลายชุดหลายกลุ่มตามจับ แต่ก็ไม่เคยจับได้สักที คล้ายๆเหมือนมันมีสายของมันนะครับ เส้นสายคงเยอะ แต่ที่มันถูกจับและถูกฆ่าตัดหัวนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็เป็นเพราะลูกน้องของมันเองนะหักหลัง โดยใช้ค้อนทุบหัวตอนที่มันนอนหลับ พอถูกจับได้เท่านั้นท่านผู้ฟัง ศาลตัดสินให้ประหารชีวิตเพราะคดีมันเยอะ แต่การประหารชีวิตเสือแป้นฉายนี่มันเป็นไปด้วยความลำบากเหลือเกิน เพราะเพชฌฆาตทั้งดาบหนึ่งดาบสอง ฟันยังไงก็ฟันไม่เข้า ตัดคอไม่ได้สักที จนทางการต้องปรึกษากันว่า จะต้องนำตัวเสือแป้นฉายเนี่ย เอาลงไปต้มในน้ำเดือดๆให้ตายแบบทรมาน ผู้เป็นแม่เสือแป้นกลัวว่าลูกชายจะตายอย่างทรมานเกินไป ก็เลยเข้าไปปลอบขอร้องเสือแป้นให้คลายมนต์หนังเหนียวออกซะ จะได้ไม่ตายแบบทรมาน เสือแป้นเห็นแก่แม่ แล้วก็ยอมรับกรรม จึงคลายมนต์หนังเหนียว แล้วเสือแป้น ก็จบชีวิตด้วยการถูกตัดคอในวันนั้นเอง ประมาณปีพุทธศักราช 2483 หลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐ ท่านก็ได้ทำการปลุกเสกผ้ายันแจกจ่ายทหารตำรวจ แจกจ่ายให้ชาวบ้านไว้ป้องกันตัว เพราะเป็นช่วงที่เกิดมหาสงครามโลกครั้งที่สองพอดีท่านผู้ฟัง ท่านก็เที่ยวแจกจ่ายไปทั่วทั้งจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีและใกล้เคียง โดยท่านนี่เดินไปบ้าง ท่านไปแต่ละครั้งที่ไหนที่ไหนท่านก็มีแค่ลูกศิษย์ของท่าน ตามปฏิบัติอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น มีช่วงหนึ่งที่หลวงพ่อแดง ได้แวะเข้าพักที่วัดป่าเก่าๆที่วัดนี้ไม่มีพระอยู่เลยแล้ว คงมีแต่คนดูแลแก่ๆคนหนึ่ง หลวงพ่อท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นคนปั่มปั่มเป๋อเป๋อ คล้ายๆกับสติสตังไม่สมประกอบเท่าไหร่นัก เดินตรวจทั่วบริเวณวัด ก็ดูค่อนข้างรกร้าง มีสนามมีลานกว้างพอประมาณแต่หญ้าขึ้นรกชักเชียว ห่างไปนิดก็มีต้นมะกอกใหญ่ยืนต้นเอียงเอียงอยู่ต้นหนึ่ง ข้างๆต้นมะกอกก็มีบ่อน้ำ แต่น้ำแห้ง ไม่มีใครมาใช้บ่อน้ำนี้แล้ว ถ้าภาคอีสานเขาก็เอิ้นว่าสางห้าง ตกค่ำลง หลวงพ่อแดงพร้อมลูกศิษย์ผู้ติดตาม ก็ได้เข้าพำนักกันในโบสถ์ คืนนี้อยู่กันแค่สองคนว่างั้นเหรอ ฝ่ายลูกศิษย์ก็นอนหลับไปตั้งแต่2 ทุ่มเศษๆแล้ว นี่ก็ล่วงเข้ามาถึง2 ยาม ขณะที่หลวงพ่อนั่งสมาธิเจริญสติอยู่นั้น หูท่านก็แว่วได้ยินเสียงที่หน้าโบสถ์ คล้ายๆคนโยนก้อนอิฐใส่โบสถ์ ใครกันหนอ มาโยนก้อนอิฐใส่โบสถ์ดึกๆขนาดนี้ ไม่คนก็ผีละเนาะ ถ้าเป็นผี แสดงว่าผีตนนี้ต้องมีดีไม่น้อยละ ถึงกล้าจะมาพังโบสถ์ ท่านลำพึงในใจยังไม่ทันจบ อยู่ๆก็มีความรู้สึกว่า โบสถ์ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ย เริ่มสั่นสะเทือนเหมือนใครมาเขย่า ท่านจึงลืมตาขึ้นเอ่ย ต้องการอะไรจึงมาทำแบบนี้ มีอะไรจะบอกก็ว่ามา เงียบไปขณะหนึ่ง หลวงพ่อก็หลับตานั่งสมาธิต่อคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วล่ะ เมื่อจิตเริ่มนิ่ง ท่านก็บังเกิดฌานนิมิตเห็นภาพปรากฏขึ้นในสมอง มันเป็นภาพกลางทุ่ง มีต้นมะกอกขึ้นอยู่ตรงกลาง ใกล้ๆต้นมะกอกก็มีบ่อน้ำ ใช่แล้วสิ นี่มันก็คือลานวัดที่เรากำลังนั่งอยู่นี่เอง ขณะนั้นเหมือนมีพิธีอะไรอยู่ ตรงกลางลานมีคนปิดตานั่งพนมมือถือดอกไม้ถูกมัดอยู่ที่หลัง มีผู้คนมากมายหลายล้อมดู พร้อมกันนั้นหลวงพ่อก็เห็นชายสองคนนุ่งโจงกระเบนใส่เสื้อยันสีแดงในมือถือดาบกวัดแกว่งร่ายลำอยู่รอบๆคนที่ถูกปิดตา มีการลำหลอกหลอกเข่าเข่าออกออกคล้ายๆจะเงื้อดาบฟันแต่ก็ถอยออกมา แล้วดาบสองก็เข้าไปเหมือนจะฟันคอแต่ก็ถอยออกมาหลอกล่ออยู่อย่างนั้น ไม่นานนักเพชฌฆาตคนแรกก็เดินเข้าไปเงื้อดาบฟันฉับลงไปที่คอของชายเคราะห์ร้าย แต่หลวงพ่อแดงก็ต้องสะดุ้งคืนสติกลับมาเมื่อลูกศิษย์คนที่นอนอยู่ข้างๆท่าน ทะลึ่งลุกพรวดพลาดขึ้นมาพร้อมมีน้ำตาไหลอาบแก้ม นั่งพนมมือไหว้ รำพึงรำพันว่ามันจะตัดคอกูมันจะตัดคอกู พร้อมกับร้องเสียงดังมาก จากนั้น ก็ล้มตัวลงนอนตามปกติ หลวงพ่อไม่สบายใจ ก็เลยลุกขึ้นไปแล้วก็เดินไปไกลๆใช้มือไปอังที่ใกล้ๆจมูกลูกศิษย์ว่าเป็นอะไรไหม เมื่อเห็นว่าลูกศิษย์หายใจเป็นปกติ ท่านก็วางใจ แล้วก็เดินออกไปหน้าโบสถ์ หลวงพ่อกวาดสายตาไปทั่วๆแล้วท่านก็เอ่ยขึ้นว่า วิญญาณตนใดเนาะมีกิจธุระอยากจะพูดกับอาตมา อ้าว ออกมาให้เห็นกันเถอะ ไม่ช้าไม่นาน สายลม เริ่มพัดแรงขึ้น แรงขึ้น เสียงหมาหอนก็โหยหวนขึ้นอีก มีเงาตะคุ่มตะคุ่มหลังต้นมะกอก เดินออกมาช้าๆอนิจจา ร่างนั่นไม่มีหัว แต่มือข้างหนึ่งของมันหิ้วเอาหัวตัวเอง แล้วก็ค่อยๆเดินมาหาหลวงพ่อที่หน้าเสมาโบสถ์ มันทรุดตัวลงนั่ง พร้อมกับวางเอาหัวของตัวเองไว้ข้างๆกาย ก้มลงกราบหลวงพ่อแดง นมัสการหลวงพ่อ ผมชื่อนายแป้นฉาย ต้องขออภัยที่มารบกวนท่าน จะให้อาตมาช่วยอะไรโยม ผมทรมานเหลือเกิน ตั้งแต่ผมถูกประหารชีวิตโดยการตัดหัวที่ตรงนี้ วิญญาณผมยังติดอยู่ที่นี่ ไปไหนไม่ได้เลยถูกเขาสะกดเอาไว้ ทรมานเหลือเกิน ผมสำนึกผิดแล้วครับหลวงพ่อ เมื่อตอนที่หลวงพ่อห้องอาจารย์ผมยังอยู่ ท่านก็อุทิศส่วนกุศลมาให้ แต่ตอนนี้ท่านมรณภาพไปนานแล้ว ต่อมาพอแม่ผมตาย ญาติพี่น้องก็ตัดขาด ไม่มีใครอยากนับญาติ เขาเลยไม่ทำบุญมาให้ครับ ผมทรมานเหลือเกิน มันรุ่มร้อน เหมือนโดนไฟเผาอยู่ตลอด โดนตัดคอซ้ำแล้วก็ซ้ำเล่า วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีจบสิ้นครับหลวงพ่อช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย การที่โยมสำนึกในบาปที่ทำนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่อาตมาคงไม่สามารถไปแก้กฎแห่งกรรมได้หรอก ฆ่าเขาเราก็ต้องถูกฆ่า เอาของเขามาเขาก็ต้องมาเอาคืนเป็นธรรมดา ผลการกระทำใดๆนั้นมันคงอยู่เสมอ ฆ่าคนอื่นเขา ญาติมิตรพ่อแม่พี่น้องลูกเมียคนที่เราฆ่า เขาก็ต้องเดือดร้อนโศกเศร้าพลัดพรากจากคนที่รัก เขาต้องทนทรมานเช่นกัน ฉะนั้นสิ่งที่โยมได้รับในขณะนี้ มันก็คือผลที่เรากระทำนั่นเอง จงยอมรับ เจริญสติให้มั่น กำหนดรู้ในสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะผีหรือเทวดาก็สามารถเจริญสติได้หมดละ จะเจ็บปวดรุ่มร้อนแค่ไหน ก็เอาความเจ็บปวดเหล่านั้นแหละ เป็นเครื่องกำหนดรู้ รู้ว่าเจ็บ รู้ว่าทรมาน รู้แล้วก็วางซะ นั่นคืออุเบกขา ต่อให้ตกอยู่ในขุมนรก โดนไฟบรรลัยกันเผาร้อนเท่าไหร่เราก็จะผ่านมันไปได้ อาตมาคงช่วยได้แค่นี้แหละโยม พูดจบหลวงพ่อก็หลับตาพร้อมกับสวดพระคาถาแผ่เมตตาไปให้ วิญญาณเสือแป้นฉายก็ก้มลงกราบหลวงพ่อ แล้วก็เดินหิ้วหัวตัวเองหายไปในต้นมะกอก ตื่นเช้าหลวงพ่อถามลูกศิษย์ที่เพิ่งตื่นว่า เมื่อคืนเนี่ยเป็นอะไรไหม ฝันอะไร จำได้ไหมล่ะฮะฝันอะไรครับหลวงพ่อ ไม่มีนี่ ผมไม่ได้ฝันอะไรเลยหลับสบายครับ <laughs> หลังจากไต่ถามชาวบ้านจึงได้ความว่า อดีตสถานที่แห่งนี้ คือลานประหารชีวิตตัดคอเสือแป้นฉาย ซ้ำพอนำศพเอาไปเผาก็เผาใหม่ๆแถวแถวนี้ พอตกค่ำคืนมา ไม่มีใครกล้ามาเดินผ่านหรอก เพราะมักจะมีดวงวิญญาณของผีร้ายเสือแป้นฉาย ออกมาเดินหิ้วหัวตัวเอง วน เวียนแล้วก็วนเวียนพร้อมกับร้องครวญว่า มันตัดหัวกู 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 เรื่องราวดีๆข่าวเด่นๆดังๆในอดีตทั่วโลกมันยังมีอีกเยอะ อยากฟังตา Kong Bongตื้นเล่าให้ฟัง ก็ช่วยกันเอามือกระแทกกระแทกจิ้มจิ้มปุ่มติดตามตรงนี้ ตรงมือชี้ยิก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 อยู่เนี่ยแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยก็ยิ่งจะดี พอให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปล่ะครับสวัสดี